ชาวลัคนาราศีกรกฎนะฮะเริ่มต้นด้วยเรื่องงานเลยอสังหาการลงทุนจะได้รับข่าวดีสิ่งที่คิดที่หวังจะประสบผลในความสำเร็จครับชาวลัคนาราศีกรกฎจะเกิดข่าวดีมีความสุขความเจริญความสุขสมหวังครับงานดี happy มีความสุขความสำเร็จความสมหวังเรื่องของการเงินนั้นก็ต้องวางแผนครับการเงินของท่านก็จะดีวันดีคืนครับงานดีเงินดีมีความสุขความสำเร็จนะครับเรื่องของความรักครับท่านผู้ชมครับความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาขัดแย้งขัดใจกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของชาวลัคนาราศีนี้ต้องระมัดระวังนะฮะงานดีเงินดีการลงทุนดีการเรียนดีนะฮะรวมถึงชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีโอกาสครับที่จะซื้อบ้านใหม่ครับแล้วก็ใครที่กำลังรอคอยเรื่องคอนแทคสัญญาก็จะมีข่าวดีด้วยนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับช่วงนี้ดีขึ้นนะไม่น่ากังวลครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์การไปไหว้พระไปปฏิบัติธรรมด้วยนะครับเรื่องของโชคลาภครับโชคลาภต้องบอกว่าเด่นนะฮะแล้วก็โชคลาภจากการค้าการขายถือว่ามีโอกาสนั่นเองครับนะการค้าการขายจะสำเร็จจะสมหวังนะครับเลขนำโชคคือหมายเลข7 4 2 8 9ครับ7 4 2 8 9ครับอยากจะให้ชาวลัคนานี้ครับทำบุญด้วยการปล่อยปลาปล่อยปูเพื่อเป็นอานิสงส์เสริมดวงนะครับแล้วก็ถ้าเข้าสู่เทศกาลกินเจฮะกินเจได้ก็ลุยเลยนะฮะก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงเช่นเดียวกันนะครับชาวกรกฎครับก็ขอให้ดวงของกรกฎนั้นดีมีความสุขความสำเร็จความสมหวังนั่นเองครับเดินทางมาถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ครับและนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับใบแรกคือมหันธโนครับส่งผลทำให้เรื่องงานนั้นประสบผลในความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองครับชาวลัคนาราศีสิงห์คิดสิ่งใดก็จะสำเร็จสมหวังนะครับในเดือนตุลาคมนี้ครับการเรียนก็มีความสุขมีข่าวดีครับแล้วก็โอกาสดีๆกำลังเข้ามาครับจะได้รับความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นดวงที่มีโอกาสเดินทางไกลไปต่างประเทศด้วยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์มีข่าวดีครับเรื่องของการเงินนั้นได้เนคขมมะนะครับทางไพ่ใบนี้บอกว่าการเงินของท่านนะรายจ่ายเยอะแล้วก็รายรับก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นวางแผนด้วยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เรื่องการเงินครับไปแล้วนะฮะก็ต้องเป็นเรื่องความรักความรักก็เป็นดวงที่มีโอกาสที่จะได้สำเร็จสมหวังในเรื่องของความรักนะครับใครที่กำลังจะดีลเดทเป็นแฟนกันก็ขอให้สำเร็จนะฮะก็มีข่าวดีครับคนมีคู่ความรักยังคงลงตัวครับและเป็นดวงที่มีโอกาสซื้อบ้านย้ายเข้าบ้านใหม่ด้วยนะครับสิงห์นะเรื่องของสุขภาพวันนี้ชาวราศีสิงห์ไม่ค่อยดีครับระวังเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายครับแล้วก็ระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับเรื่องของโชคลาภครับท่านผู้ชมโชคลาภของชาวราศีสิงห์นะครับไม่ได้โดดเด่นครับเลขนำโชคคือหมายเลข7 8 4 2ครับ7 8 4 2ครับให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะฮะไปทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลนะจ๊ะชาวราศีสิงห์อุบัติเหตุนะฮะมีโอกาสนะฮะแล้วก็สุขภาพด้วยนะครับอันนี้เป็นห่วงชาวลัคนาราศีสิงห์ครับให้ดวงดีนะครับ มาถึงชาวลัคนาราศีกันย์ครับ เรื่องการงานนั้นยังคงไปได้ดีครับ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนดู contract ดูรายละเอียดดูข้อตกลงกันให้ดีนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะก็การลงทุนการค้าการขายเนี่ยต้องดีลเดทต้องคุยนะบางทีอาจจะมีลูกค้ามาต่อรอเรื่องของราคาเนี่ยก็อาจจะเสียเปรียบตรงนี้ได้นะครับ การเรียนก็ยังคงไปได้สวยฮะเรื่องการเงินนั้นช่วงนี้ถือว่ามีปัญหาแล้วก็เกิดความเครียดครับไพ่มรณะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยติดขัดเรื่องของการเงินครับ เรื่องความรักอันนี้โอเคเลยดีงามครับ แล้วก็เป็นดวงการซื้อบ้านใหม่เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยครับ แล้วก็ซื้อรถด้วยนะฮะคนโสดมีเขาดีคนมีคู่จะได้แต่งงานกันครับ เรื่องของสุขภาพครับระวังช่องท้องกรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะครับและเรื่องของโชคลาภครับได้โชคจากบ้านเลขที่นะครับ โดยรวมแล้วนะฮะให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินการลงทุนนะฮะชาวลัคนาราศีกันย์วางแผนด้วยในเดือนตุลานี้อาจจะสะดุดอาจจะติดขัดอาจจะมีปัญหาได้นะครับชาวลัคนาราศีกันย์จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินนะครับและเรื่องโชคลาภครับขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกิดเรื่องราวดีๆนะฮะแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางไปทำบุญด้วยได้นำโชคคือหมายเลข4 5 9 8 7 2 ครับ 4 5 9 8 7 2 คือเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ก็ขอให้ชาวราศีนี้ครับ ดวงดีโชคดีดูแล้วใช่เลย